ถานที่ประกอบพิธี จากวัดกลางของสถานไปถึงขอบภพดุสิตบุรีประมาณ
ครึ่งชั่วโมง
30 นาทีเนี่ยที่จริงจะแวบไปถึงเลยก็ได้
ครับ
แต่อยากดื่มกิน ความปีติ
บุญสูง
<laughs> และก็ทัศนศึกษา เรียนรู้สวรรค์ต่างๆเมื่อผ่านบรรยากาศของโลกไปแล้ว ไม่เกี่ยวว่าโลกจะร้อนหรือไม่ร้อน
ครับ
นี่ ภาวะ
หลบหลบ
เย็นสบายใจเนี่ยเกิดขึ้น
ครับผม
จากชมพูทวีปมาเรื่อย เห็นเขาสัตบันเห็น เขาพระสุเมนที่ตั้งสวรรค์ชั้นจตุมหาราชการและดาวดึงส์บนนี้ ท่านยามาแล้วก็มาถึงนี้เลย เห็นระหว่างชมทิวทัศน์ทัศนศึกษา จากนี้ปื๊ด นี่นะ
ครับ
30 นาที ปรากฏว่า30 นาทีกลายเป็นเลขล็อก30แล้วก็มาถึงขอบภพดุสิตบุรี
ครับ
ที่เดินมาใหม่ก็เห็นภาพของวิมานจำนวนมาก
อ๋อ
คือมัน อะไรล่ะหลายๆกลุ่มตั้งแต่เขตทั่วไป
ครับ
อนิยตบริษัท นิยตบริษัท
ปาริย
พระอริยเจ้า
ครับ
แล้วก็วงเป็นพิเศษนะจ๊ะ
ครับ
ตามทันไหม
ทานครับ
อย่างนี้นะจ๊ะ คือเขตอันนั้นเขาก็จะเป็นกลุ่มๆจะไม่เหมือนลักษณะไม่เหมือนกับ วงบุญพิเศษนะ
ครับผม
เป็นหลังๆแต่เป็นกลุ่มๆถ้าหากทั่วไปก็กระจายกระจาย
อ๋อ ครับผม
แต่เยอะแยะไปหมดเลย
อ๋อ
ตั้งแต่ขอบภพดุสิตบุรีไล่เรื่อยไป
ครับ
อนิยตาโพธิสัตว์ก็คือพระบรมโพธิสัตว์ที่ ตั้งความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต
ครับ
แต่ยังไม่ได้รับพุทธพยากรณ์
ครับ
ยังไม่ได้รับการพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใด
ครับ
ใช่ไหมลูกใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
ท่านก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มๆนะ
เออ
แต่ก็ไม่ได้เป็นวงเป็นเขตอะไรเนี่ยนะ
ครับผม
กลุ่มๆเหมือนเป็นหมู่บ้านอะไรเงี้ย
ครับผม
เป็นเมืองเป็นอะไรเงี้ยนึกออกไปจ๊ะ
อ๋อครับ
ถ้าเป็นนิยตะท่านก็จะอยู่ ในหมู่ในพวกของท่านเนี่ย
อ๋อ
ฝูงนกก็ฝูงนกฝูงเนื้อก็ฝูงเนื้อตามกำลังแห่งบารมี
ครับ
อยู่รวมเป็นกลุ่มที่ได้รับพุทธพยากรณ์แล้วบรมโพธิสัตว์จะรับพุทธพยากรณ์แล้วก็จะอยู่รวมเป็นกลุ่มที่เป็นพระอริยเจ้าก็ท่านก็ อีกกลุ่มหนึ่งอีกเขตหนึ่งอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
นี่ก็มาถึงซุ้มประตู วงบุญ พิเศษ
อ่า
นี่นะ
ครับ
ซึ่งอยู่ทางด้าน
ทิศใต้
ทิศใต้คือหันหน้ามาทางชมพูทวีป
พุททวีป
ก็แปลว่าเทวรถสปอร์ตคันนี้ก็มุ่งตรงเลยจากชมพูทวีปมาจึกนี่
ครับ
ผ่าน เขตต่างๆเรื่อยๆมานะจ๊ะ
ครับ
อย่างที่ได้เล่าให้ฟังนะ
ครับ
ที่ ทั่วๆไปก็ มีบารมีมาอยู่ชั้นนี้ก็กระจาย แต่อนิยตะก็ ส่วนหนึ่ง เนี่ยนะจ๊ะแต่ไม่ได้เป็นวงอะไรอย่างงี้นะ
ครับ
ก็จะเป็นกลุ่ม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 ไปอย่างงี้นะ
ครับ
แต่ถ้าวงบุญ เป็นวงบุญ วงบุญพิเศษ
เออ
นี่มันน่าศึกษา
กราบ
อยากศึกษาไหม
อยากจึกจ้า
<laughs>
เออ
นี่คือซุ้มประตูทางเข้า คือซุ้มนั้นจะมีอยู่รอบนะ
ครับ
แต่นี่มุ่งตรงมาซุ้มเนี่ยซุ้มใหญ่อยู่ตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็มีซุ้ม
ครับ
รอบ น่าศึกษานะ
ครับ
เนาะ
ครับ
พอถึงซุ้มประตูวงพิเศษก็จะมี เทวรถของบริวารเนี่ยใช่ไหม แล้วสปอตลูก
30
ยานลูก ประมาณ30คันเนี่ยนะจ๊ะ
ครับ
ล้อมรอบ เพื่อมารอต้อนรับเทพธิดาพร้อมกับเหล่าบริวาร มหาสมณะเทวบุตรที่ยืนเรียงรายเป็นแถว
อ๋อ
ซุ้มประตูเนี่ยนะ
ครับผม
ซึ่งจะแต่งตัวหลากสีนะ
อ่า
หลากสีสันเรียกว่า มีอะไรเท่าไหร่ก็เอามาโชว์กันเลย
<laughs>
นี่นะ โอ้ นกนี่นะ
กราบ
แล้วขบวนรถเทพธิดาใหม่ก็ผ่านเข้าซุ้มประตู วงบุญพิเศษ บริวารก็ได้กล่าวต้อนรับ บริวารที่บนเทวรถ
ครับ
แนะนำเทพธิดาใหม่ว่า เดี๋ยวจะพา ท่านไปใหม่แต่ภาษาสวรรค์ก็จะพริ้วนะ พูดได้เพราะ เราก็จะพาเทพธิดาใหม่ไปที่วิมานของท่าน
ครับ
หลังจากชื่นชมทิพยสมบัติแล้วก็จะพากลับไปกราบ สมณะเทวบุตร ที่อยู่กลางวงบุญวิเศษ
ครับ
ตรงนั้นนะ แล้วก็ ขบวนรถก็ วิ่งมาเลย ตรงช่องว่างระหว่างวิมาน
ครับ
ซุปเปอร์ไฮเวย์เลยนะ อากาศนะ
ครับ
ถนนอากาศ ผ่านเรื่อยมาเลย โอ้ นี่ ผ่านเรื่อยมาเลยเนี่ย นี่เรื่อยๆอันนี้เราเขียนย่อๆนะไม่ใช่มีแค่นี้นะ
ครับ
เพราะหมดเยอะอ่ะ
ครับผม
จะได้ตามทันไง
ครับผม
นี่นะ
ครับ
เนี่ยย่อๆมา ที่จริงระหว่างนี้มันยังมีเยอะ แต่นี่เราเขียนสอง วิมานนะ
ครับ
คร่าวๆให้พอที่จะเข้าใจได้
ครับ
อย่างนี้ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
แล้วก็มาถึงวิมานของท่านเลยเนี่ยเทพธิดาใหม่
ครับ
ซุ้มประตูนี่ก็จะหันไปทางวิมานของมหาสมณะเทวบุตร
ครับ
ที่จริงซุ้มใหญ่อยู่ตรงนี้นะแต่ซุ้มเล็กๆๆๆก็อยู่ รอบนี้เช่นเดียวกัน
เออ
เดี๋ยวเราจะค่อยๆเจาะรายละเอียดลงไป
ครับ
แล้วก็ถ้าเอาวิมานของท่านเป็นศูนย์กลางนี่นะจ๊ะ
ครับ
นี่จริงๆยังมีอีกเยอะๆๆเลยที่มีกำลังบุญ ไล่เลี่ยกับท่านนะ
อ่า
เนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังนี่นะ
ครับผม
นี่ของท่านก็ยังมีอีกนะข้างหลังมีไปเรื่อยๆตามทันไหมจ๊ะ
ครับ ทานครับ
วิมานรอบๆท่านเนี่ย ข้างหน้าสามหลังสามซ้ายสามขวาสาม
นี่
ประมาณนี้นะ
ครับ
ว่างนะ
นี่
เพราะ เจ้าของวิมานเขามาสร้างบารมีอยู่ในเมืองมนุษย์
อ่า
แล้วก็มีวิมานที่ เป็นบ้านเรือนเคียงกันกับท่านเนี่ยนะ
แน่
คุ้น
นี่
แต่ก็ไม่ทราบว่าใครนะ
อ่า
พอถึงอย่างไรก็ไม่บอกอยู่ดีแหละ
อ่า
นี่นะ ก็ไป เห็นพระเจ้าของวิมานอยู่ในเมืองมนุษย์
อ๋อ
นี่นะ นี่จะนี่ที่เทพธิดาใหม่ แถวแถวเนี้ย
นี่
เนี่ยนะ
<laughs> เออ
ก็ยังไม่ทราบดีนะ
ครับ
สิ่งที่ผู้ที่เป็นมนุษย์อยู่เนี่ยมันจะได้เปรียบตรงนี้ที่ร่างกายยังเป็นมนุษย์อยู่สร้างบารมีเพิ่มได้
อ๋อ
มันก็จะไปเป็นทิพยสมบัติอะไรต่างๆตรงนั้นเยอะแยะ มากมายเลย คนมีบุญนี่ดีสมมติเรามีทรัพย์แค่นี้เราก็สร้างบ้านในหลังขนาดนี้
ครับ
พอทรัพย์เรามากขึ้นเยอะแยะนี่นะ สร้างไหนก็ได้
เออ
ใหญ่แค่ไหนก็ได้
ครับ
มีอะไรใส่ในบ้านก็ได้เยอะแยะ
เออ
จะประดับตกแต่งสวนสระอะไร นี่ไง
เออ
คล้ายๆวิมานในเมืองมนุษย์อย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้พอตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
แล้วก็เขานี่นะ ถ้าวิมานไล่เลี่ยกันกำลังบุญไล่เลี่ยกันจึงจะอยู่เคียงกัน
อ๋อ
ใกล้ๆกัน
ครับ
แต่ถ้าเกิดบุญมากกว่าปุ๊บไปอีกหมู่ที่บุญพอๆกัน
เออ
อีตองนี้รักษากายมนุษย์หยาบเอาไว้ให้ดี
ครับ
อย่าไปดื่มเหล้าเจ้าชู้เล่นการมนอน
ครับ
ให้สร้างบารมีกันให้ดีๆทีเดียว กายมนุษย์หยาบของเรานี้สำคัญสำคัญมาก
ครับ
นี่นะ นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกต้อง ให้ดีใจว่าเรายังมีกายมนุษย์หยาบอยู่รีบสร้างบารมีซะ
ครับ
แล้วครูไม่อยากขัดใจคือมันทำอะไรมันไม่ได้ดังใจ มันทำไม่ทันน่ะ
ครับ
ไอ้นกก็อยากให้ดูไอ้นี่ก็อยากให้ดูไอ้นั่นก็อยากให้ดู แต่ก็ไม่ทราบนักเรียนไอ้นั่นก็อยากดูไอ้นั่นก็อยากไอ้นี่หรือเปล่าก็ไม่ทราบตอนนี้
อยากไอ้นั่นก็อยากไอ้นี่ก็อยากอยากหมดเลยครับ
นี่นะ
หมดเลยครับหมดเลย หมดเลยครับ
ทีนี้เราก็มาถึงซุ้มประตูละ
ครับ
ก็ เอาพอเป็น sample นะ
ครับผม
ภาพหยาบๆก็ขัดใจมันทำไม่ทัน
ครับผม
นี่นะ
ครับ
ถ้ามันทำท่าจะเป็น story เลย
ดี
Angel One เลยนะ
ครับดีครับ
มันจะยุ่งกันสิ